เจ๊ก็
สวัสดีครับ
เจ๊ก็บอก
วันนี้มาขายข้าวเหนียวปิ้งด้วยครับผม
เจ๊ก็ ไอ้เป็นคนแบบเจ๊เป็นทอมด้วยล่ะ ทอม
อยู่หน้าธกสครับมานี่ อันนี้ซื้อร้านว่าข้าวเหนียวปิ้งใส่ไส้เด้อครับ สูตรโบราณครับผม ผ่านมาผ่านไปก็แวะซื้อหน่อยเด้ออุดหนุนหน่อยนะครับ หน้าร้านเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าร้านข้าวเหนียวปิ้งใส่ไส้ครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดครับผม นี่เจครับ เจขายแว่นตาด้วยครับผมเนี่ย อ่า มีร้านแว่นตานะครับ
แว่นตากับเข็มขัดครับ
อันละร้อยครับผม เจ๊ เจ๊มานี่ก่อน แว่นตาเท่าไหร่ครับ
อันละร้อยเดียวค่ะ
โอ้ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนหน่อยนะครับผม แว่นตาอันละร้อยครับผม อยู่หน้าธอสบ้านกวดเนาะครับเนาะ อืม อ่ะเจ๊คนสวยครับผม อืม
สวยด้วยรัดด้วยค่ะ
น่า
ทั้งสวยทั้งแรด
โอ้โห ผม ช่วยมาอุดหนุนด้วยนะครับผม อันนี้มีไส้เผือก ไส้ถั่วเหลือง ไส้กล้วยนะครับผม แล้วก็ไส้มันม่วงครับ กำลังร้อนๆเลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ